หนูแพรรี่พูดถึงอาตมาว่าท่านอุเทน ท่านเพียงแค่เกิดนานกว่าเขาเท่านั้นเอง เขาก็เกิดที่หลังท่าน แล้วท่านก็มาดูหมิ่นเขาว่าเป็นเจ้าเด็กเมื่อวานซืนคือคำว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืน และ คำว่า กูกูมึงมึง หยาบหรือไม่หยาบ ประเด็นแรกก่อน เจ้าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ย ญาติโยมสาธุชนชาวพุทธหรือ ศาสนิกอื่น ได้ฟังแล้วเข้าใจว่าอย่างไร จะเข้าใจ เหมือนเจ้าหนูแพรรี่พูดถึงอาตมาว่าท่านอุเทน ท่านเพียงแค่เกิดนานกว่าเขาเท่านั้นเอง เขาก็เกิดที่หลังท่าน แล้วท่านก็มาดูหมิ่นเขาว่าเป็นเจ้าเด็กเมื่อวานซืนอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้เป็นความเข้าใจผิด ที่ไม่รู้ว่า ปัญญาตาต่ำมากนะเจ้าหนูแพรรี่ตีความหมายไม่ออกเลย ในธรรมปทัตถกถา ธรรมบท ได้พูดเอาไว้ไม่ใช่หรือว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าเถระ ไม่ใช่เป็นเพราะเส้นผมขาวงอกอยู่บนศีรษะ นาชตานาปังกาเป็นต้น ไม่ได้ชื่อว่าเป็นภิกษุไม่ได้ชื่อว่าเป็น บรรพชิตประพฤติพรหมจรรย์เพราะเหตุแห่งการที่จะต้องสวมชฎา หรือไปนอนบนเปลือกตม ไม่ได้ชื่อว่าเป็นเถระ ในความหมายว่าเป็นผู้เสถียรมั่นคง เถระนั้น เพราะผมขาวงอกอยู่บนศีรษะ ที่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นเถระก็เพราะว่าผู้ผู้นั้นแม้ว่าอายุจะมากแล้วอยู่ในระดับของพระเถระก็ตาม แต่ว่าไม่มีวุฒิภาวะในการพูดในการแสดงออก อย่างนั้นท่านจึงจะเรียกว่า ไม่ใช่เถระ การวัดว่าใครจะ เป็นเถระ เสถียรมั่นคงเถระนั้น ขึ้นอยู่กับว่ามีวุฒิภาวะในการแสดงออกมากน้อยขนาดไหน ถ้าเป็นคนมีอายุมากแล้วแต่กลายเป็นว่าวุฒิภาวะในการแสดงออกไม่มีเลย อย่างนี้เราก็ไม่เรียกว่าเป็นคน เถระเป็นคนแก่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่จริงก็ต้องมีวุฒิภาวะในการแสดงออกไม่ใช่หรือ ในการพูดในการแสดง ในความหมายของคำว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ย ก็คือ เจ้าช่างไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาทำมาตั้งแต่ปีมะโวแล้ว อาตมาเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งจะมาแสดงธรรมคลิปเมื่อครั้งก่อน พาดพิงถึงเบียร์ คนตื่นธรรมแต่ทำไม่รู้ และไม่ได้อยู่ในธรรม ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเขียนบทความสี่บทความนั้น ทำหน้าที่ในทางปรปวาทะ กล่าวแก้ถ้อยคำของบุคคลอื่นที่มากล่าวกล่าวล่วงจ้วงจับทำวินัยทำให้วิปริตเพี้ยนนี้มานานแล้ว ทั้งทิฏฐิกรรมปรับความเป็นให้ตรงก็ทำมานานแล้ว ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือทำมาตั้งแต่ปีมะโว แล้วพวกเองไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ว่าฉันเนี่ยทำมาตั้งแต่ปีมะโวแล้ว เริ่มมาตั้งแต่โน่นแหละ ใหญ่ๆเลยบิ๊กๆเลย ก็คือ ธรรมกายธรรมชโยโพธิลักษณ์คึกฤทธิ์อัชราวลีวงศ์สกล คฤหัสถ์ผู้บรรลุธรรม สุจินต์บริหารวนเขต แม้แต่ท่านววชรเมธีที่เพิ่งเกิดกรณีขึ้นมาไม่นานมานี้ ก็ยังมาเขียนเห็นไหม ถ้ามีกรณีอะไรบางอย่างที่คน รู้อย่างตื้นเขินไม่รู้อย่างลึกซึ้งเนี่ย อาตมาพระมหาเถรจะออกมา ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน รู้สึกว่าจะไม่เข้าใจอะไรกันไปใหญ่ละ ไขว้เขวกันไปใหญ่ แล้วพอไปจับประเด็นเห็นไหมล่ะ ก็ไปจับประเด็นแต่พระมหาเถรทำไมด่าอย่างนั้นเจ้าเด็กเมื่อวานซืนไปดูหมิ่นเขาได้อย่างไร จับประเด็นกันไม่ถูกเลย เมื่อจับประเด็นไม่ถูกกันอย่างนี้นี่แหละ ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในข้อพิพาท อาจจะเรียกว่าที่ก่อนที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็มีความจำเป็นที่ธรรมาภาพจะต้องออกมา ก็ดังที่บอกแล้วไงว่าอีกประเดี๋ยวก็จะเข้ากรรมฐาน เตรียมทบทวนธรรมเปิดคอร์สวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ที่ออกมาเนี่ยก็เพราะเสียสละนะ อาตมาอยากยุ่งเสียที่ไหนแล้ว พอไปยุ่งแล้วเป็นอย่างไรล่ะอาตมาก็รู้ตั้งแต่ต้น อิทังโหติอิทัง อุปปัชชติ อาตมาภาพก็รู้ตั้งแต่ต้นแล้วสัญญาณเตือนภัยคือคิ้วขวากระตุกเต้น ก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาตมาทัวร์ลงอย่างแน่นอน โดนสับเละอย่างแน่นอน แล้วก็ในเพจต่างๆที่ โหลดเอาคลิปเรามาแล้วตัดเป็นสั้นๆเฉพาะประเด็นที่ตนต้องการจะให้คนดราม่าด่าว่าอาตมานะ ก็มากมายไม่ใช่เหรอ ที่ด่าดราม่าสับอาตมาเละเนี่ย แล้วอาตมาตามไปแก้ซะที่ไหนแล้ว ไม่เคยที่จะเข้าไปในแวดวงของคนที่ไม่รู้จักอาตมาเลย ถ้ายังไม่รู้จักอาตมาดีพอเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นก็ต้องด่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วและอาตมาก็ไม่ถือ แต่ถามว่าเป็นบาปกรรมไหมเป็นบาปกรรมนะเป็นบาปปากนะ จะเป็นอุทกภัยได้นะ ที่มากล่าวก้าวร่วงช่วงจับอาตมาอย่างนั้นอย่างนี้ ที่ไม่เป็นความจริงอะไรเลยตามคำกล่าวเหล่านั้น อย่างเช่นอาตมาชี้นิ้วอย่างนี้เป็นการแสดงธรรมอย่างหนึ่งอยู่ที่ ยุพุทธ ไม่ได้เป็นการแสดงถึงความโกรธ ด่าทอบริภาคใครเลยเนี่ย ไปตัดเอาเฉพาะภาพนั้นที่แสดงธรรมในช่วงหนึ่ง เรียกว่าเป็นการแสดงธรรม ที่ออกลีลาสักหน่อย ใส่อารมณ์ในการแสดงธรรมนั้นถึงตัวบุคคลที่อยู่ในเรื่องนั้นที่จะแสดง ก็เท่านั้นแต่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธใครเลย ในพุทธสถานคือยุพุทธเช่นนั้นจะไปโกรธใครได้เล่า จะไปด่าใครได้เล่า อันนี้คือความไม่รู้ไม่เข้าใจไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ จึงบอกว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืน ฉันน่ะ ทำมาตั้งแต่ เจ้าเป็นวุ้นซะด้วยซ้ำไป ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลย นี่คือความหมายของคำว่าเจ้าเด็กเมื่อวานซืน ก็เช่นเดียวกับกับความหมายว่า ไม่ได้ชื่อว่าเป็นเถระเพราะว่า เส้นผมขาวงอกอยู่บนศีรษะนั่นเอง ทำความเข้าใจเสียใหม่นะเจ้าหนูแพรรี่ ตีความ ให้รู้ความหมายอย่างลึกซึ้งด้วยไม่ใช่เข้าใจความหมายอย่างตื้นเขินอย่างนั้น ท่านอุเทน เพียงแต่ท่านเกิดนานกว่าเขาแล้วก็ไปดูหมิ่นเขาว่าเขาเป็นเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยอันนี้เข้าใจตื้นเขินมากเลยเจ้าหนูแพรรี่ และประเด็นต่อมาคือ กูกูมึงมึงเนี่ยตกลงว่าหยาบหรือไม่หยาบ ที่ย้อนกลับมากล่าวเรื่องนี้อีกครั้งก็เพราะว่า มีลุงมุสลิมคนหนึ่ง ได้กล่าวพาดพิงมาถึงอาตมานี่แหละ มีพระรูปหนึ่ง ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ มาพูดว่า เขามีผิวพรรณไม่ผ่องใส ไม่งดงามเขาจะมีผิวพรรณผ่องใส ไม่งดงามได้อย่างไรก็เขาเป็นฆราวาสญาติโยมทำมาหาเลี้ยงชีพ ประมาณว่าแตกแตกแตกลม จะให้เขาเนี่ย มีผิวพรรณหน้าผ่องใสเหมือนกับท่านได้อย่างไร เพราะท่านน่ะ อยู่แต่ในวัดบ้านก็ไม่ได้เช่าข้าวก็ไม่ได้ซื้อ ลองออกมาเป็นฆราวาสทำงานหาเลี้ยงชีพดูสิ ผิวพรรณท่านจะเป็นอย่างไร ทีนี้ ออกกูออกมึงละ ลุงมุสลิมคนนั้นน่ะ คำว่ากูกูมึงมึงเนี่ย กูว่ามันไม่หยาบ เพราะเขาใช้กันมาตั้งนานแล้ว แต่มึงดัดจริตฟังไม่ได้เสียเอง โอ้โหค่อยคำรุนแรงนะเนี่ย ลุงมุสลิมคนนั้นน่ะ ก็เท่ากับพูดถึงอาตมานี่แหละว่าแต่มึงนะดัดจริตฟังไม่ได้เอง เขาใช้กันมาตั้งนานแล้ว ขอชี้แจงสักหน่อยในเรื่องนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาดังที่ว่านั้น คำว่ากูกูมึงมึงเนี่ย เขาพูดกันโดยปกติ อยู่ในยุคไหนกาลไหนเวลาใด คำตอบก็คือในยุคสมัยของพ่อขุนราม เป็นภาษาของสมัยพ่อขุนรามโดยเฉพาะ ที่คนสื่อสารพูดคุยกัน ด้วยคำพูดว่ากูกูมึงเป็นเรื่องปกติ ในการนั้นเขาไม่มีความรู้สึกว่าหยาบอะไรกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันใช้ กันทั้งประเทศ และพูดกันเป็นปกติ อาตมาภาพ ระลึกถึงอาจารย์สุนีสุนทิเตชะ อาจารย์สอนภาษาไทย ที่จุฬาคณะอักษรศาสตร์ สมัยที่ท่านยังเป็นสาวแข็งแรงดีอยู่ ท่านก็รับบรรยายในสถานที่ต่างๆเสียงของท่านไพเราะดีมาก เรียกว่าถ้า ท่านด่าใครออกไปแล้วคนนั้นก็ไม่โกรธ อย่างเช่นมีคนมาถามว่าอาจารย์สุนีสินธุเตชะมีจุดยืนอยู่ที่ไหนเหรอ อาจารย์สุนีก็ตอบทันทีว่าส้นตีนของกูนี่ไง เป็นจุดยืนของกู คนก็ฮาเขาก็ไม่ได้ โกรธท่าน อาจารย์สุนีสุนทิเตชะพูดในคราวหนึ่งว่า ในสมัยของพ่อขุนรามหนุ่มสาวเวลาจะบอกรักกัน ก็จะบอกรักกันว่า กูรักมึง พอมาสมัยของสุโขทัย หนุ่มสาวก็จะบอกรักกันว่า ข้ารักเอง มาถึงสมัยของกรุงศรีอยุธยา หนุ่มสาวก็จะบอกรักว่าฉันรักเธอ กรุงศรีอยุธยาก็มีคำว่าอ๋อเจ้าแล้ว แต่พอมาถึงสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์ หนุ่มสาวก็บอกรักกันว่า ผมรักคุณและต่อมาต่อมาก็เป็น I love you ก็มีคำถามว่า เราเนี่ยอยู่ในยุคใดสมัยใดเวลาใด ถ้าเราจะมาพูดมาแสดงออกสื่อสาธารณะ เราควรเป็นการัญญูเป็นผู้รู้จักกาลเทศะไหม ว่าจะใช้สรรพนามอย่างไรให้มันถูกต้องตามกาลเทศะกรุงรัตนโกสินทร์นี้ ก็คือคำว่าผมไม่ใช่หรอ คำว่าดิฉัน ครับ ค่ะ พูดกับพระก็เจ้าค่ะอย่างนี้ ควรที่จะใช้สรรพนามที่เขาใช้กันโดยดาษดื่นเป็นปกติในกรุงรัตนโกสินทร์นี้ แต่ถ้าคุณยังจะเลือกใช้ สรรพนามในสมัยของพ่อขุนราม กูมึง ก็ไปพูดในสมัยของพ่อขุนรามสิ ทำไมมาพูดในกรุงรัตนโกสินทร์ล่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่ใช่การัญญูผู้รู้จักกาล ในสัพพุริสธรรมเจ็ดนั้น มีข้อหนึ่งคือการัญญูต้องรู้จักกาล และเมื่อจะมาพูดมาแสดงธรรมให้แก่ใครก็ตามก็ต้องมีปริสัญญู คือรู้จักบริษัทกลุ่มชนด้วย ว่าเราจะไปพูดกับบริษัทกลุ่มชนไหน เป็นพวกพ้องของเราหรือเปล่าเป็นแขกหรือเปล่า ถ้าเป็นพวกพ้องบริวารเป็นสานุศิษย์ของคุณ ก็พูดได้ตามสบายเลยกูกูมึงนั่นน่ะ แต่ถ้ามันพูดออกไปเป็นสาธารณะ คนทั้งหลายได้รับฟังทั่วประเทศอย่างเนี้ย จะมากูกูมึงได้อย่างไร ก็ต้องพูดคำว่าผม คำว่าคุณ ดิฉัน ครับค่ะสิมาถึงจะถูกกาลเทศะ ทีนี้มาพูดว่า คำว่ากูกูมึงเนี่ย หยาบหรือไม่หยาบ หยาบหรือไม่หยาบนั้นขึ้นอยู่กับจิตของผู้ผู้นั้นที่จะพูดออกมา จิตของผู้นั้นประกอบไปด้วยโทสะจิต หมายถึงว่ามีจิต ที่ประกอบไปด้วยโทสะจิตคิดจะประทุษร้ายหรือเปล่า ที่พูดออกมาในขณะเวลานั้น กูกูมึงมึงเนี่ย คือไม่เฉพาะแต่คำว่ากูกูมึงหรอก แม้แต่คำที่ใช้ในยุคปัจจุบันนี้ผมคุณเนี่ย ผม ขึ้นเสียงอย่างเนี้ย ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามาจากโทสะจิตข้างใน ที่มีจิตคิดจะประทุษร้าย อย่างเนี้ย แม้แต่คำว่าผมดิฉัน คุณเธอ ก็หยาบได้เป็นคำหยาบเพราะเนื่องมาจากจิตของผู้ผู้นั้น ทีนี้คำว่ากูกูมึงแต่ว่าจิตของผู้นั้นที่เอ่ยออกมา ไม่ประกอบไปด้วยโทสะ ไม่มีจิตคิดประทุษร้ายยกตัวอย่างอย่างชัดเจนแล้วคือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ท่านก็พูดกูเอง กู มึง เป็นสำเนียงของโคราช มีใครไปตำหนิท่านบ้างไหมล่ะ สังคมไทยก็ยอมรับท่านทั้งนั้น เพราะรู้ว่าท่านพูดจากจิตบริสุทธิ์ ตามฉายาของท่านคือปริสุทโธนั่นเอง หลวงพ่อคูณก็ปริสุทโธจริงๆเลยนะบริสุทธิ์จริงๆเลย ท่านพูดมาจากจิตที่บริสุทธิ์ด้วยความเมตตาเอ็นดูด้วยต่อลูกต่อหลานพวกเอ๋งพวกมึง กู อะไรทำนองเนี้ย ท่านไม่มีโทสะจิตดังนั้น ท่านไม่หยาบ ท่านใช้คำว่ากูคำว่ามึง ท่านไม่หยาบ ไม่ใช่ผรุสวาจา แล้วก็เผอิญว่านะ คำว่ากูมึง ที่ใช้ในสมัยของพ่อขุนราม เป็นเรื่องปกตินั้น ถ้ามาใช้ ในสมัยยุคปัจจุบันนี้คือกรุงรัตนโกสินทร์ มันก็จะสื่อได้อย่างชัดเจน ว่าเป็นคำหยาบเพราะว่า ท่าทีของผู้นั้นที่พูดออกมา บ่งบอกไปถึงจิตภายในว่าประกอบไปด้วยโทสะ คือจิตที่คิดจะประทุษร้าย กูอย่างนั้นกูอย่างนี้ออกมาเนี่ย ลุงมุสลิมคนนั้นแหละ ประกอบไปด้วยโทสะอย่างชัดเจน ที่พูดกูมึงออกมาเช่นนั้น เมื่อจิตประกอบไปด้วยโทสะคือจิตคิดจะประทุษร้าย อย่างนี้ ถามว่าเป็นพุทธวาจาเป็นคำหยาบไหม ตอบได้ทันทีว่าเป็นคำหยาบเป็นพุทธวาจา มีตัวอย่างที่พระอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายเอาไว้ในคัมภีร์อรรถกถา และในถึงขั้นของฎีกาเลย อาตมาไปอ่านค้นคว้าข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะพูดก่อนจะแสดงอะไรนะ เบียร์พระอาจารย์ขอตักเตือนไว้ในคราวก่อนนั่นแหละว่าทำการบ้านมาให้ดีสักหน่อย ให้มีข้อมูลตรงกับแหล่งต้นเดิมที่เราจะพูดจะแสดงออกมา นี้ถือว่าพระอาจารย์ทำให้เป็นตัวอย่างเบียร์สักหน่อยนะ ว่าพระอาจารย์ก็ไปดูข้อมูลตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่า ข้อมูลเดิมแหล่งข้อมูลเดิมนั้นน่ะท่านผู้แสดงเอาไว้อย่างไร ในชั้นของพระไตรปิฎกหาไม่เจอก็ต้องตามไปถึงชั้นของอรรถกถา อรรถกถาไม่เจอก็ต้องตามไปถึง ชั้นของฎีกา ว่าท่านอธิบายเอาไว้อย่างไร ที่ธรรมาอ่านมาแล้วก็จำได้เนี่ยความจริงก็จำได้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าไปตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งเท่านั้นเองให้มันตรงกับข้อมูลเดิม หยาบไม่หยาบเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่คำพูด แม้ว่าคำพูดจะดุดันกระแทกกระทั้นอย่างไรแต่จิตเขาไม่หยาบสักอย่างไม่เป็นโทสะสักอย่าง นั่นไม่ได้ชื่อว่าเป็นคำหยาบ ในขณะที่เป็นถ้อยคำอ่อนหวานแท้ๆอย่างที่ว่านี่แหละ ท่านทั้งหลายจงให้เจ้าคนนี้ หลับอย่างเป็นสุขเถิด แต่ว่าจิตต้องการที่จะฆ่าเขาให้ตายประกอบไปด้วยโทสะอย่างชัดเจน หยาบนะไม่ใช่ไม่หยาบ <laughs> เอาละทีนี้จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนั้นที่ว่านั้นละ ว่าเพราะเหตุไร กรรมที่ทำให้ผู้ผู้นั้นมีผิวพรรณทราม มีผิวพรรณไม่ผ่องใสไม่ได้ดูไม่ได้ชมเนี่ย เป็นเพราะอะไร ที่อาตมากำหนดจำเอาไว้แล้ว ที่กล่าวให้ฟังในวันก่อน อันนี้แหละคือการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะเบียร์ พระอาจารย์ต้องใช้ความเพียรอ่านแล้วก็กำหนดจำทุกคำทุกตัวอักษร เป็นพระวจนะที่ปรากฏอยู่ในจุลธรรมวิปัสสุตอยู่ช่วงหนึ่ง พูดถึงเรื่องของคนที่มีผิวพรรณทราม ผิวพรรณงาม ว่าเป็นเพราะ ทำกรรมอะไรมา โดยพระพุทธเจ้าตรัสกับมานพคนหนึ่ง มีข้อความพุทธวจนะเหล่านั้นว่า ดูก่อนมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตาม เป็นผู้มักโกรธมากด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคือง พยาบาทอาฆาตมาตร้าย ทำความโกรธทำความร้าย ทำความขึงเครียดให้ปรากฏ หลังจากเสียชีวิตแล้ว จะเข้าสู่ อบายทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อยู่อย่างนี้ หลังจากเสียชีวิตแล้ว ถ้าไม่ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก มาเป็นมนุษย์ จะเกิดในที่ใดในภายหลัง ก็จะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม ก็ประมาณว่าขรุขระ ไม่เนียนเรียบ ไม่น่าดูไม่น่าชม ดูก่อนมานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ก็คือ เป็นผู้มักโกรธมากด้วยความ แค้นเคือง ถูกเขาว่าเพียงเล็กน้อยก็ขัดใจ โกรธเคือง พยาบาทอาฆาตมาตร้าย ทำความโกรธทำความร้าย ทำความ ขึง ทำความขึง อ่านยากสักหน่อย ขอไข่ สระอึ แล้วก็ไม่โท งองู ครึ่ง เครียด ไม่ใช่เครียด นั้นให้ปรากฏ ดูก่อนมานพหรือดูกาลมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากด้วยความ โกรธเคือง ไม่มากด้วยความแค้นเคือง แม้ถูกเขาว่ามากกลับกันแล้วนะ ตอนแรกเนี่ยแม้ถูกเขาว่าเล็กน้อย แต่พอมาถึงช่วงนี้แม้ถูกเขาว่ามาก ก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาทอาฆาตมาตร้าย ไม่ทำความร้าย ความโกรธ ความขึงเครียดให้ปรากฏ หลังจากเสียชีวิตแล้ว จะเข้าไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานเอาไว้อยู่อย่างนี้ คือหมายถึงว่าทำอยู่บ่อยๆ ทำอยู่เรื่อยๆ ประพฤติเป็นอาจิน ไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดไม่กี่คำ มาทำไม่กี่วันไม่กี่คืนมานี่ คือทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่บ่อยๆประพฤติเป็นอาจินเนี่ยจนกระทั่งว่าเป็นจะเป็นนิสัยไปแล้วอย่างเนี้ย พูดที่แล้วก็กูเมือง พูดแล้วก็กูเมืองอย่างเนี้ย อันนี้ถือว่าไปทำเป็นอาจินแล้ว ถ้าไม่ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มาเป็นมนุษย์ เกิดในที่ใดก็ตามในภายหลัง ย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณอันน่าเลื่อมใส พระพุทธเจ้ากลับใช้คำว่าปาสาธิกะ ปาสาธิกังประกอบด้วยความเป็นผู้ที่น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยเป็นผู้มีผิวพรรณอันน่าเลื่อมใส ก็น่าแปลกใจอยู่ทำไมจึงไม่ใช้คำว่าสุพรรณะ เพราะว่าเป็นผู้มีผิวพรรณงาม แต่ความหมายก็เป็นสุพรรณะนั่นแหละ เป็นผู้มีผิวพรรณงาม น่าดูน่าชม ปาสาธิกะคือน่าเลื่อมใส น่าเจริญจิต น่าเจริญใจ ดูก่อนมานพ ปฏิปทาที่เป็นไปให้เป็นผู้มีผิวพรรณอันน่าเลื่อมใส ผ่องใส งดงาม เติมคำนี้ให้หน่อย ก็คือเป็นผู้ที่ไม่มักโกรธ ไม่มากด้วยความแค้นเคือง แม้ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจ ไม่โกรธเคือง ไม่พยาบาทอาฆาตมาตร้าย ไม่ทำความโกรธ ไม่ทำความร้าย ไม่ทำความขึงเครียดให้ปรากฏ ชัดเจนหรือยัง ฟังพระพุทธวจนะโดยตรงเนี่ย ชัดเจนหรือยัง ว่าผิวพรรณทราม ผิวพรรณงามเนี่ยมาจากสาเหตุอะไร สาเหตุก็มาจากความเป็นผู้ที่มักโกรธมากด้วยความโกรธ ความแค้นเคือง ถูกเขาว่านิดหน่อยก็ประมาณว่าฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดทำความโกรธให้ปรากฏอย่างนี้ แล้วทำอยู่อย่างนี้ด้วยนะ ทำอยู่เรื่อยๆ กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ เจ้าโทสะไปแล้วอย่างนี้ นั่นแหละ หวังอบายภูมิสุคตินิบาตนรกได้ แล้วก็หวังความเป็นผู้มีผิวพรรณทรามได้ สังเกตในปัจจุบันก็ได้ ใครที่ชอบโกรธฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดนั่นแหละ ไปดูผิวพรรณของเขาสักหน่อยหน่อยสิ ว่าขรุขระหยาบกระด้างหรือเปล่า ส่วนคนที่เย็นสงบนิ่งไม่ค่อยจะโกรธใคร โกรธใครก็ไม่เป็นอย่างนี้ ไปดูผิวพรรณของเขาหน่อยสิ ว่าผิวพรรณของเขาเป็นอย่างไรนะ ก็ตรงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกประการ แล้วถ้าโกรธเนี่ยคืออะไรล่ะมันก็คือประกอบไปด้วยโทสะจิต มีจิตที่โทษประทุษร้ายก็หมายถึงว่าเป็นจิตหยาบนั่นเอง จิตมันหยาบไปแล้วอยู่ภายในมันก็ส่งผลมาสู่ผิวพรรณของคนคนนั้น ให้หยาบกระด้างขรุขระตามไปด้วย อันนี้คือความชัดเจน ที่อาตมา ไม่ใช่มาชอบพูดเหยียดสีผิวอย่างที่เจ้าน้องหนูไพวันมันพูด กล่าวหาอาตมานะ พูดเฉพาะกรณีกรณีที่จะพูดก็พูด แล้วก็พูดไม่กี่ครั้งเนี่ยถ้าว่ากันแล้วถ้านับได้นะ ตอนพูดกับเจ้าไพวันก็ครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วต่อมาก็เพิ่งเขียนเป็นบทความเพิ่งพูดออกไปในคลิปก่อน ครั้งหนึ่ง เท่านั้นเอง แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะไปเหยียดผิวไปดูหมิ่นเหยียดหยามใครเลย แต่พูดให้มันตรงตามธรรมตามความเป็นจริงต่างหากแล้ว